เรียนคณะกรรมการการประเมินวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดิฉันนางสาวอานีซัน หะยีมะเซาะ ดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านคลองประดู่ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 โรงเรียนบ้านคลองประดู่ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 114 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านคลองประดู่รอบๆบริเวณเป็นพื้นที่ชนบทติดชายฝั่งทะเล ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และประกอบอาชีพการประมงเป็นหลัก นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองประดู่ ส่วนใหญ่จะมีฐานะยากจน และด้อยโอกาสทางการศึกษา ภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันจะเป็นภาษามลายูท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับเพื่อน ครู และผู้ปกครอง ข้อมูลเหล่านี้เป็นบริบทของโรงเรียนและนักเรียนที่ดิฉันจะแจ้งให้คณะกรรมการทราบ ต่อไปจะขอพูดถึงการทำงานของดิฉัน ดิฉันได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการคำนวณ เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ และในปีการศึกษาที่ผ่านมา ดิฉันพบปัญหาสำคัญ คือผลการสอบโอเน็ตในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ ทศนิยมเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำ เพราะนักเรียนยังขาดทักษะพื้นฐานในการคิดคำนวณ ทำให้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ผิดบ่อยครั้ง จึงส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่กำหนดให้ไว้ได้เท่าที่ควร ถ้าดูจากคลิปการสอนของดิฉัน ดิฉันเลือกรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ประกอบด้วย E ตัวที่ 1 Engagement การสร้างความสนใจ โดยการทบทวนความรู้และประสบการณ์เดิม เรื่องการบวกจำนวนนับ E ตัวที่ 2 Exploration การสำรวจค้นหา โดยแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม ประกอบด้วย นักเรียนเก่ง ปานกลาง และนักเรียนอ่อนอยู่ด้วยกัน การจัดกิจกรรมนี้เพื่อให้นักเรียนศึกษาด้วยตัวเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการศึกษาและสืบค้นจากใบความรู้ ในระหว่างที่ศึกษา คุณครูจะคอยให้คำปรึกษา คอยชี้แนะ คอยอธิบายเพิ่มเติม เมื่อนักเรียนศึกษาเข้าใจแล้ว นักเรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง สามารถวัดได้จากการทำใบกิจกรรมภายในกลุ่มตามเวลาที่คุณครูกำหนดไว้ E ตัวที่ 3 explanation การอธิบายความรู้ ขั้นตอนนี้เป็นการสะท้อนความรู้ที่นักเรียนได้รับมา ว่านักเรียนมีความรู้มากน้อยเพียงใด มีการนำเสนอเป็นกลุ่ม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ครูจะคอยกระตุ้นการตั้งคำถามและอธิบายเพิ่มเติม ขั้นตอนที่ 4 elaboration การขยายความรู้ ขั้นตอนนี้เป็นการนำความรู้ที่ได้มาจากการเรียนรู้ มาใช้ในการทำใบงานของตัวเอง และส่งตามเวลาที่คุณครูกำหนด ทั้งนี้ครูและนักเรียนจะร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง โดยให้นักเรียนร่วมกันเฉลยใบงาน เพื่อให้ทราบถึงผลการพัฒนาของตัวเอง E ตัวสุดท้าย evaluation การตรวจสอบผล ขั้นตอนสุดท้ายของการจัดกิจกรรมนี้ ครูจะคอยกระตุ้นด้วยการตั้งคำถาม และนักเรียนตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง จากการที่ดิฉันได้จัดกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา เรื่องการบวกทศนิยม โดยวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ และเหมาะสมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในเวลา 1 ชั่วโมง พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านคลองประดู่ ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขและสนุกสนาน สามารถสร้างองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันภายในกลุ่ม สามารถคิดคำนวณทางโจทย์ทางคณิตศาสตร์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ในครั้งนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความอนุเคราะห์และช่วยเหลือจากท่านผู้อำนวยการประเดิม โบพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองประดู่และคณะครูทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ที่มีอุปการะคุณที่สำคัญที่สุด คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านคลองประดู่ ดิฉันขอขอบพระคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านมา ณ ที่นี้ สวัสดีค่ะ